สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่กำลังพักผ่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาดูช่อง YouTube จินตนา Channel นะคะวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด แล้วค่ะ คุณผู้ชมเป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันเสาร์ค่ะมื้อนี้ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางค่ะ เป็นรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทยที่ เอาเฉพาะตัววิ่งนะคะคุณผู้ชมเลขวิ่งของรัฐบาลไทยค่ะ วันที่ งวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะจับมาใส่กันแบบปะทะกันเลยเนาะค่ะว่าใครจะ เข้าใครจะหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็มีของเลขวิ่งเงินล้านแล้วก็ของเซียนเอนะคะ ของลุงส่งแล้วก็ ของเซียนหนุ่มภูพานนะคะ คุณผู้ชม ค่ะหนุ่มภูพานเพิ่นกะ แนวทางเพิ่นล่างอย่างเดียวค่ะ ของลุงทรงก็ล่างอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งค่ะ มีเลขวิ่งเงินล้านแล้วก็วิ่งเลขวิ่งของเซียนเอนะคะ ระหว่างเลขวิ่งกับเลขวิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมมาชนกันเลยนะคะ ชนกันปะทะกันค่ะ ตัวไหนใครจะมาใครจะอยู่นะคะ คุณผู้ชม ค่ะ เขามาเบิ่งทางช่องจินตนา Channel แล้วก็ ม่วนๆค่ะ คุณผู้ชมกับแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยมีเขามีหลุดค่ะกะเบิ่งให้ม่วนค่ะ คุณผู้ชม จินตนากะได้แต่เสนอให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันนะคะก็จินตนากับบ่รู้คือกันค่ะว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะเนาะเอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันซื่อๆเอามาให้เพื่อนกันค่ะมาพอได้ลุ้นกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ได้ลุ้นกันว่าตัวไหนเข้าตัวไหนหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมก่อนสิไปเบิ่งแนวทางนะคะ จินตนากับพาคุณผู้ชม อ่ามื้อนี้แดดกำลังออกค่ะ คุณผู้ชมฝนตกเมื่อเช้าเมื่อคืนนะคะ เบิดคืนตอนนี้แดดออกแล้วเนาะค่ะ ก็ดูมิกกี้เมาส์ค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ตอนสุกแล้วมิกกี้เมาส์จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม คือมิกกี้เมาส์อีหลีป่ะคะ เหมือนไหม ค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะมี มีมีมีปากนะคะ <laughs> สีดำๆเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม เวลาสุกจะเป็นแบบนี้ค่ะ เพิ่นไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมเบิ่งไปก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปดูแนวทางนะคะ แนวทางก็มีเขามีหลุดค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่เขามาชมช่องจินตนา Channel ที่เขามาเบิ่งแนวทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยค่ะ จินตนาขอให้ทุกคนที่ชื่นชอบนะคะ ขอให้สมหวังค่ะ คนที่ไม่ชอบนะคะ เข้ามาดูนะคะเพื่อเบิ่ง ให้กำลังใจกับจินตนากะขอขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณผู้เขามาแวะมาชมมาเบิงให้กำลังใจค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะเพิ่นเพิ่นเบิงเป็นเนาะค่ะคุณผู้ชมผู้เพิ่นเบิงเป็นเพิ่นก็สิให้กำลังใจกับกับแอดมินนะคะ กับผู้เว้านะคะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้อีกด้วยนะคะ อันนั่งอันนี้บ่เป็นตาสั่งตาสั่งจังสิเพิ่นก็กดแชร์ค่ะ คุณผู้ชม นั่งอันนี้บ่ดีดีจังสิเพิ่นก็กดแชร์นะคะเนาะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้ปังขอให้รวยทุกคนค่ะ ขอให้สุขภาพดีนะคะ คุณผู้ชมมื้อนี้แดดออกแล้วค่ะ คุณผู้ชม แดดเต็มฟ้าเลยนะคะ แดดแจ่มแล้วได้เอาผ้ามาตากค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ตากใบตองนิดนึงค่ะ เพื่อจะทำข้าวต้มมัดกินเองค่ะ คุณผู้ชมอ่าเฮานั่งอยู่กับบ้านบ่ได้ออกไปข้างนอกนะคะก็พอได้มีหยังกินเล่นเนาะค่ะเนาะดีก็ไปซื้อของหวานดีก็ไปซื้อนำเขาเจ้าขายนำตลาดเนาะค่ะ เราทำเองกินเองมันทำได้อยู่เวลาก็พอมีอยู่ค่ะ คุณผู้ชมก็ลงคลิปไปค่ะ ระหว่างรอคลิปเฮาก็นั่งเฮ็ดไปเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะอ่าเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมนอกลู่นอกทางดนแล้วค่ะ จินตนาจะพาคุณผู้ชมไปเบิงเซียนปะทะเซียนนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ใครจะไปใครจะอยู่ ใครจะเข้าใครจะหลุดไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเป็นชุดสรุปนะคะ สรุปคัดเน้นๆโค้งสุดท้ายของ เซียน เอ ค่ะ เซียน เอ ให้มาวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่นคัดให้เรากลับเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ บน สามหนึ่ง หกหนึ่ง สองหก แปดหก ล่าง สามแปด อย่างเดียวค่ะ คุณผู้ชม บนมีสี่คู่ค่ะ คุณผู้ชมอ่ะตัวไหนจะมาตัวไหนจะไปค่ะ คุณผู้ชม เลือกเอาเองเด้อค่ะ แนวทางที่ให้มาค่ะ คุณผู้ชม จินตนามาเปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่า เซียน เอ ให้มาค่ะ วิ่ง สาม กับ หก ค่ะ คุณผู้ชมตัวไหนจะมาค่ะ ระหว่าง สาม ก็มีแค่ สามหนึ่ง แล้วก็ สามแปด มาอยู่ข้างล่างนะคะ ส่วน หก ก็มี หกหนึ่ง สองหก แปดหก ค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ไปต่อนะคะเนาะไปต่อค่ะ ที่ อ่าลุงทรงนะคะ ลุงส่งก็ให้มา หก กับ สาม มา หนึ่ง ตัวค่ะ ระหว่าง สอง ตัวนี้มา หนึ่ง ตัวนะคะ คุณผู้ชมเพิ่นสิมาจับใส่กดเอ่อจับคู่ใส่กันยังไงนะคะ เบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชม ก็มี สี่ ห้า สอง สี่ ห้า สอง นี่ สาม ตัวมา สอง ตัวค่ะ คุณผู้ชม สาม ตัวมา สอง ตัว ส่วนส่วน สอง ตัวนี้ค่ะ หก กับ สาม มา หนึ่ง ตัวค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้วิ่ง หก กับ สาม บอหรือว่าอ่ามีตัวอยู่ในใจอยู่แล้วตัววิ่งอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชม ระหว่าง หก กับ สาม มา หนึ่ง ตัว สี่ ห้า สอง สาม ตัวนี้มา สอง ตัวค่ะ คุณผู้ชมมีสิทธิ์มา สอง ตัวได้นะคะ เพิ่นจับคู่ให้ค่ะ จับคู่ให้เป็น หก สี่ หก ห้า หก สอง ค่ะ แล้วก็สามสี่ สามห้า สามสอง แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเอาไว้ดูค่ะ เอาบัดที่นี่จินตนาจะเปรียบเทียบไปที่ละคูนะคะคุณผู้ชม เปรียบเทียบระหว่างค่ะเซียน เอ แล้วก็ลุงส่งนะคะ เซียน เอ กับลุงส่งมาตัวเดียวกันนะคะสามกับหกค่ะเซียน เอ ก็ให้วิ่งสามกับหกเหมือนกันเป็นเลขวิ่งบนล่างค่ะสามกับหก ส่วนลุงส่งให้มาบอกว่าสาม สองตัวมาตัว แล้วก็สามตัวนี้ก็มีสิทธิ์มาสองตัวมาจับคู่กันกับสามกับหกนะคะคุณผู้ชมจับใส่กันเนาะค่ะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะอันนี้ประชันกันเบิ่งเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอา ไปต่อค่ะคุณผู้ชมสรุปให้ดีๆเลยนะคะคุณผู้ชมเน้นๆเลยเนาะค่ะเอาค่ะ วิ่งเงินล้านค่ะคุณผู้ชมบ่เคยหลุดนะคะเออถ้าว่าไม่หลุดก็หลุดอยู่ครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมงวด งวดเดือน ต้นเดือนสิงหาค่ะวันที่หนึ่งหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะสิบหกไม่หลุดนะคะสิบหกยังเข้าอยู่ค่ะ นะคะเลขวิ่งเงินล้านค่ะคุณผู้ชม อ่าแปดกับเจ็ดค่ะตัวใดจะมาค่ะคุณผู้ชมหรือจะมาทั้งสองนะคะอันนี้เอาเปรียบเทียบค่ะคุณผู้ชมถ้าแปดมานะคะมันก็จะไปตรงกันกับของ ลุงอ่ากับของเซียน เอ แล้วก็ลุงส่งค่ะคุณผู้ชมนะคะถ้าแปดมานะคะ ก็จะไปตรงกันนะคะเลขวิ่งเงินล้านค่ะคุณผู้ชมเอา เปรียบเทียบใส่กันแคปเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมแคปไอ้ค่อยไปเทียบเทียบที่หลังก็ได้ค่ะนะคะจินตนาจะไปต่อเลยค่ะแล้วก็ของหนุ่มภูพานค่ะล่างอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมของลุงทรงกับล่างอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมเนี่ยล่างอย่างเดียวเน้นล่างอย่างเดียวมีบ่ค่ะที่ตรงกันกับอัน ของอ่าเซียนหนุ่มภูพานค่ะ ล่างอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมอันนี้หลักสิบเพิ่นค่ะ คือเป็นวิ่งได้ค่ะคุณผู้ชมมีห้ามีแปดมีเจ็ดค่ะ ถ้าห้าถ้าห้ามีแปดมีเจ็ด ก็คือมาตรงกันกับเลขวิ่งเงินล้านค่ะคุณผู้ชมนะคะห้ากับเจ็ดนี่ค่ะแล้วห้ากับเจ็ดกับแปดเนี่ยตัวไหนจะมาเพิ่นก็จับให้หาหนึ่งหาสอง ห้าสองไม่มีของลุงส่งนะคะ ของเซียน เอ ก็ไม่มีค่ะคุณผู้ชม นะคะของเซียน เอ สามแปดอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมล่างนะคะส่วนสามแปดมาตรงกันกับของหนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชมเซียน เอ กับหนุ่มภูพานตรงกันแล้วก็นี่ค่ะ เลขวิ่งนะคะเงินล้านกับมีแปดเหมือนกันค่ะตรงกันที่สามแปดค่ะคุณผู้ชมอันนี้วิเคราะห์ซอยกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็ถ้าว่าสามมานะคะคุณผู้ชมของลุงส่งก็มีสามบัดนี้เอา ถ้ามีสามสิเป็นสามยังค่ะ สามหาบ่คะ อ่าเพราะว่าหลักสิบ หลักสิบอ่าเป็นห้าสามไหม หลักสิบของหนุ่มภูพานนะคะมีหามีแปดมีเจ็ดเป็นหลักสิบค่ะคุณผู้ชมวิ่งก็ได้ค่ะคุณผู้ชม นะคะล่างอย่างเดียวค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม สี่อาจารย์เอ้ยสามอาจารย์สามเซียนสี่เซียนค่ะคุณผู้ชม มีเซียนเอแล้วก็หนุ่มภูพานนะคะลุงส่งแล้วก็วิ่งเงินล้านค่ะคุณผู้ชม เทียบเบิ้งเอาค่ะคุณผู้ชมบัดที่นี้นะคะคุณผู้ชมว่าแนวทางรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ค่ะแปดจะมาหรือว่าสามกับหกจะมาค่ะคุณผู้ชมสามกับหกนี่ค่ะนะคะ เอาชนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะจินตนานำมาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะท้ายนี้ค่ะคลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีทุกท่านนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเดือนเก้าของปีสองห้าหกเจ็ดขอให้ทุกคนตรงก้าวไปสู่ความรวยทุกคนเป็นเศรษฐีทุกคนก้าวไปสู่ความมีความสุขกันทุกคนสวัสดีค่ะ